แหวนที่ใส่มานานๆแล้วคับถอดไม่ออกทำยังไงดี เมื่อวันก่อนนะคะก็จะมีเคสลูกค้าต่างชาตินะคะเป็นลูกค้าต่างชาติแต่ว่าเขาเป็นเอเชียนะคะแล้วก็เขามาที่ ร้านนะคะต้องการจะขยายไซส์แหวนนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามีปัญหากับแหวนแต่งงานของเขามากเลยนะคะก็คือใส่มานานมากแล้วก็ใส่ติดตัวตลอดแล้วทีนี้ก็พอเหมือนแบบเวลาเราแต่งงานไปสักพักนึงแล้วเราก็อาจจะอ้วนขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แหวนของเราเนี่ยมันคับ และทีนี้ด้วยความที่เป็นแหวนแต่งงานนะคะชาวต่างชาติส่วนใหญ่เขาจะใส่แหวนแต่งงานตลอดเวลาแบบคือไม่ถอดเลยค่ะเขาก็จะมีปัญหาที่ว่า ใส่แล้วมันมันคับจนไม่สามารถจะถอดออกได้ ลูกค้าก็บอกว่าเนี่ยฉันพยายามจะถอดนะโดยการเอ่อไปล้างแชมพูสบู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามจะดึงออกเพราะว่ามันเจ็บมันรัดนิ้วมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำยังไงก็เอาออกไม่ได้แล้วลูกค้าก็รู้สึกกลัวมากเพราะว่าเคยดึงหลายครั้งแล้วมันก็เจ็บมันบาดนิ้วก็รู้สึกเจ็บมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาปรึกษาเรา ทีนี้ทางทางเราก็เลยบอกว่าคุณเคยลองใช้โลชั่นทาที่นิ้วหรือยังลูกค้าก็บอกว่ายังไม่เคยแต่ว่าฉันน่ะกลัวมากเลยเพราะว่ามันเจ็บมากเวลาฉันพยายามจะถอดอะไรเงี้ยค่ะทางร้านก็เลยลองให้ลูกค้าใช้โลชั่นนะคะอาจจะเป็นโลชั่นแบบยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะลื่นๆหน่อยก็ ที่ไม่ไม่ได้เหนียวมากอะค่ะชโลมที่นิ้วนะคะตรงตรงนิ้วที่เราใส่แหวนค่ะแล้วก็ค่อยๆถอดนะคะอย่างช้าๆวิธีถอดแหวนก็คือเราค่อยๆขยับ ตัวแหวนค่ะไปทางซ้ายขวาซ้ายขวาทีละนิดทีละนิดแล้วค่อยๆดึงออกมาอย่างเบาๆนะคะ ก็วันนั้นเราก็ถอดแหวนให้คุณลูกค้าได้ค่ะลูกค้าก็ ตกใจมากเลยเพราะว่าเขาพยายามถอดมาหลายปีแล้วแต่เขาถอดไม่ได้ค่ะแล้วแล้วพอถอดได้ลูกค้าก็แบบหืม Amazing มากเลยวิธีนี้ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วลูกค้าก็เลยอ่าให้เราทำไซส์แหวนให้นะคะปรับไซส์ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะใส่แล้วก็สามารถใส่เข้าไปแล้วก็ถอดออกได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกค้าก็รู้สึกแฮปปี้มากที่เราได้แก้ปัญหาอาอาการที่แหวนคับแล้วก็รัดนิ้วแล้วก็ทำให้รู้สึกเจ็บ เวลาถอดก็รู้สึกเจ็บมากๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถอดไม่ออกมาเป็นระยะเวลาแบบ นานมากๆน่าจะเป็นสิบสิบปีอะไรเงี้ยค่ะที่เขาใส่มานะคะก็หลังจากที่เราปรับไซส์ให้ลูกค้าลูกค้าก็สามารถใส่แหวนได้สบายขึ้นค่ะแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆวันนั้นลูกค้าก็ ขอบคุณเราใหญ่เลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่งานใหญ่ของเราเลยแต่ว่า คือถ้าลูกค้าไม่ทราบวิธีการถอดอย่างถูกต้องเนี่ยเวลาเราดึงแหวนออกแรงๆเนี่ยมันเจ็บนิ้วจริงๆค่ะแล้วมันแล้วมันหลายวันมากกว่าเราจะหายนะคะดังนั้นการที่เราถอดแหวนออกแหวนที่คับรัดนิ้วเนี่ยเราถอดอย่างถูกวิธีจะทำให้เรารู้สึกแบบสบายแล้วก็ไม่เจ็บนะคะซึ่ง ทางทางร้านเนี่ยก็พยายามทำให้ลูกค้าแบบอย่างเบามือที่สุดนะคะ ลูกค้าก็ happy แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ